ผีพายเป็นผีที่มีตัวตนอยู่ในน้ำ เช่น ในแม่น้ำลำคลองสายต่างๆในประเทศไทย โดยมากเชื่อว่ามีทั้งที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย ผีพายชอบฉุดดึงขาคนที่ไปเล่นน้ำให้เป็นตะคริว และจมน้ำตายในที่สุด เชื่อกันว่าที่ผีพายทำเช่นนี้ ก็เนื่องจากผีพายต้องการเพื่อนไปอยู่ด้วยนั่นเอง ประสบการณ์เรื่องผีพายนี้ หากสอบถามชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำหรือริมคลอง จะทราบดีถึงกิตติศัพท์ความน่ากลัวและความร้ายกาจ หากคุณชะตาตกจะต้องเดินทางทางน้ำ ให้พึงระวังตัวให้จงหนัก เพราะนางพายอาจเฝ้ามองดูคุณอยู่ ทั้งนี้เพื่อหาโอกาสจู่โจมสิงร่างคุณ และแม้แต่ต่อให้คุณเป็นยอดนักว่ายน้ำก็มีสิทธิ์ตายได้ มีผู้เล่าให้เราฟังว่าหลังสูญเสียภรรยาสุดที่รักไป แบบไม่มีวันกลับมานานถึงสามสิบปีแล้วก็ตาม แต่เขาก็จำเหตุการณ์สลดนั้นได้อย่างไม่มีวันลืม ด้วยตัวเขาเองนั้นรับราชการป่าไม้จังหวัดปราจีนบุรี และได้เช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ โดยตรงกันข้ามกับบ้านเช่านั้นเป็นแม่น้ำปราจีนบุรี ที่เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่แยกมาจากแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเขาเล่าว่า ด้วยอาชีพป่าไม้ซึ่งต้องเดินทางไปตรวจจับผู้ลักลอบตัดไม้ในป่า ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับภรรยา จึงจำเป็นต้องทิ้งภรรยากับลูกน้อยไว้กับแม่ยายที่อยู่ต่างอำเภอออกไป และหากคิดถึงกันมากๆ ก็จะมาหากันเป็นครั้งคราวไป เหตุการณ์ดำเนินไปตามปกติจนกระทั่งภรรยาตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง ได้ราวๆสามเดือน ภรรยาก็เดินทางมาหาเพื่อแจ้งข่าวดีแก่เขา เรื่องนี้ทำให้เขาดีใจมาก จึงได้เชิญเพื่อนสนิท สองถึงสาม คนมาร่วมรับประทานอาหารและดื่มฉลองด้วยกัน จนกระทั่งดึก เมื่อเพื่อนๆกลับไปแล้ว เขาก็จัดการปิดบ้านและเข้านอนข้างๆภรรยา จนกระทั่งรุ่งเช้าตื่นมาไม่พบภรรยา ก็คิดว่าเธอไปตลาด รออยู่นาน จึงไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น แต่ก็ไม่มีใครเห็นเธอเลย เขาจึงคิดว่าเธอคงโกรธที่เขาดื่มจนดึกดื่นไม่สนใจเธอ จึงได้แอบหนีกลับบ้านไป เขาจึงไปตามเธอที่บ้านแม่ยาย แต่ก็ไม่มีใครรู้ใครเห็น เขาภาวนาว่าขออย่าให้เกิดเหตุร้ายกับภรรยาของเขาเลย เวลาผ่านไปสองวัน โดยไม่มีวี่แววและข่าวคราวเกี่ยวกับเธอเลย พอเข้าวันที่สาม ก็มีชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่า พบศพหญิงสาวตายท้องกลมลอยไปติดที่ตลิ่งที่อำเภอบ้านสร้าง ให้รีบไปดูว่าใช่ภรรยาของเขาหรือไม่ แต่ยังไม่ทันได้ลงเรือไป ญาติทางเมียก็ล่ำไห้มาบอกเขาว่า ภรรยาของเขาจมน้ำตาย ขณะนี้คนกำลังช่วยเอาศพกันขึ้นมา เขาเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ดวงตามีน้ำตาคลอเบ้า ทันทีที่เห็นศพ เขาถึงกับปล่อยโฮ พลางดูร่างที่ไร้ลมหายใจของภรรยา พบว่าไม่มีร่องรอยหรือบาดแผลใดๆเลย มีเพียงสาหร่ายเส้นยาวสีเขียวคล้ำ จุกที่ลำคอและรูจมูก ซึ่งชาวบ้านที่มามุงดูศพต่างพึมพำว่าถูกผีพายสิง บางก็ว่านางฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจ ลือกันไปต่างๆนานา โดยคุณลุงที่เข็นรถขายไอศกรีมและมีบ้านอยู่ติดกับท่าน้ำแห่งนั้น บอกว่าก่อนหน้าที่เธอจะตายตอนดึกของคืนนั้น ขณะที่ลุงตื่นมาเพื่อเข้าห้องน้ำลุงเห็นเธอเดินมายังท่าน้ำคิดว่าตาฝาดไปและไม่ได้สนใจ ไม่นึกว่าเธอจะมาจบชีวิตลง และเมื่อหมอมาชันสูตรศพก็พบว่าเธอตายอย่างไร้ร่องรอยเป็นอุบัติเหตุการจมน้ำตายเท่านั้น เขาจึงเอาศพภรรยาตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้านคืนนั้นเป็นคืนแรกที่สวดอภิธรรมแต่เป็นการตายวันที่สามของภรรยาและลูกในท้อง มีผู้ไปร่วมฟังพระสวดอภิธรรมค่อนข้างบางตา ด้วยเพราะล่ำลือกันว่าการตายของเธอนั้นไม่ธรรมดา เพราะเป็นการตายโหงและตายทั้งกลมด้วยเชื่อกันว่าวิญญาณจะต้องเฮี้ยนอย่างแน่นอน และก็จริงอย่างที่เขาว่าเพราะมีชาวบ้านหลายรายเห็นเธอไปนั่งร้องไห้ที่ท่าน้ำบริเวณที่เธอเคยลงไปอาบน้ำครั้งสุดท้าย ส่วนอีกคนนึงบอกว่าเห็นเธอเดินไปเดินมาที่ท่าน้ำส่วนแม่ค้าอีกรายบอกว่าเห็นเธอนั่งแกว่งน้ำเล่นที่ท่าน้ำ จึงโจทย์ขานเล่าต่อกันมาแบบปากต่อปาก ความเฮี้ยนของเธอสร้างความน่าสะพรึงให้กับชาวบ้านย่านริมคลองเป็นอย่างมาก และในคืนนั้นเองเขาก็ฝันถึงภรรยาเห็นเธอมายืนร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่หน้าบ้านบอกว่า เธอหนาวและหิวเหลือเกิน ลูกในท้องเธอก็หิวช่วยเธอด้วย ช่วยด้วย เสียงร้องของเธอนั้นโหยหวนฟังแล้วขนลุก เขาคล้ายกับคนครึ่งหลับครึ่งตื่นจึงงัวเงียตอบไปว่าเข้ามาสิแล้วเขาก็เห็นคลับคล้ายคลับคาว่าตัวเธอนั้นมีสาหร่ายสีเขียวปกคลุมอยู่เต็มร่างกายจึงตกใจตื่นและเปิดไฟดูก็เห็นรอยเท้าเปียกน้ำเดินลงบันไดไปเขาขนลุกซู่คิดว่าคงถูกผีภรรยาหลอกแน่แล้วพอคืนที่เจ็ดปรากฏคืนนั้นที่ศาลาวัดซึ่งตั้งสวดอภิธรรมศพที่บ้านผมเช่าอยู่นั้นก็ปิดสนิทเพราะว่าไม่มีใครอยู่ เพราะผมและญาติญาติก็มางานศพที่วัดกันหมด แต่มีคนเห็นไฟเปิดเปิดปิดปิดเสียงเดินลากเท้าย่ำไปย่ำมาเป็นเช่นนี้อยู่นาน จนข้างห้องทนไม่ไหวต้องกั้นใจตอบไปว่า ไม่มีใครอยู่แล้วเขาไปที่วัดกันหมด เสียงย่ำเท้าจึงค่อยหายไปเมื่อเผาศพเรียบร้อยแล้วเขาจึงกลับมาอยู่บ้านและเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นก่อนที่ภรรยาจะมาเสียชีวิตซึ่งบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อนั่นก็คือ นับตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ มีอยู่คราวหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าวมากเมื่อกลับจากป่ามาบ้านเขาจึงเดินไปเล่นน้ำที่ท่าน้ำใกล้บ้านดังกล่าวด้วยความเย็นสบายยามพลบค่ำ เขาจึงเล่นน้ำด้วยความเพลิดเพลินทั้งผุดทั้งว่ายไปไกลๆ นับตั้งแต่คราวนั้นเป็นต้นมาเมื่อนอนหลับครั้งคราวใดก็มักจะฝันถึงสาวสวยผมยาวหันมายิ้มให้เสมอ จนกระทั่งไม่นานนักภรรยาเขาก็ตายลง ซึ่งเมื่อเขาเล่าเรื่องนี้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาโดนนางพรายเล่นงานเสียแล้ว พอไปเล่นน้ำที่ท่าคนเดียวนางพรายจึงเกิดต้องตาต้องใจและรักใคร่เข้า และหาทางเล่นงานเขาไม่ได้ จึงเกิดอาการหึงเมื่อสบโอกาสภรรยาของเขาชะตาตกจึงกลายเป็นเหยื่อแทน และหลายคนพูดเข้าทำให้เขากลัวจนต้องย้ายบ้านไปอยู่กับแม่ที่บ้านนอกเพราะมิเช่นนั้นเขาก็ไม่แน่ใจว่าสักวันหนึ่ง เขาอาจเดินละเมอลงน้ำเหมือนภรรยาก็ได้ ผีพายนั้นชอบอาศัยอยู่ในน้ำ เวลาใครลงไปเล่นน้ำคนเดียวโดยเฉพาะในน้ำที่ลึกๆ อาจจะโดนผีพายเอาผมมาพันขาลากจมหายไปเลยก็ได้ ทั้งนี้เพราะต้องการจะเอาตัวไปเป็นบริวารหรือไม่ก็ให้มาแทนตัวเอง เพราะจะได้ไปผุดไปเกิดแทน เวลามีข่าวคนจมน้ำตายมักจะเชื่อกันว่าเพราะถูกผีพันขาเอาไว้มากกว่า จึงทำให้จมน้ำตายนั่นก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น หากใครมีเรื่องราวหรือประสบการณ์เพิ่มเติม ก็มาแชร์กันใต้เมนต์ได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ